มองคนที่เขา รวยมากๆอะค่ะ แล้วก็มาพูดคุย ให้ทัศนคติที่ดีให้พลังบวกเนาะ มันก็จะมี คอมเมนต์ จากทางบ้านหรือว่าอะไรก็แต่แล้วแต่ที่เราเรียกกันว่า ชาวเน็ต <laughs> เข้ามาแขวะพูดคุยอยู่เสมอนะคะว่า เออก็รวยแล้วอ่ะก็ทำอะไรก็ได้ก็พูดอะไรก็ได้เนาะไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะคะ หรือว่าบางบ้านก็อาจจะมองว่าเอ้ยการที่ไม่ได้เริ่มจากศูนย์เนี่ยมันก็ยังเป็นผลดีกว่าที่ มีไม่มีอะไรเลย มีแต่ศูนย์อย่างเดียวอะไรเงี้ย เอออันนี้กันก็มองว่าเออมันก็ทำยากนะคะ ถ้ามองว่าเป็นการทำยากก็จะทำยาก เราก็จะเห็นไลฟ์โค้ชหรือว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จเนาะได้มาพูดคุยผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์ม ก็มันดูเหมือนกับว่าการสร้างระเบียบวินัย การลงทุนเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรือว่า ต้องลงมือทำอ่ะจริงๆอ่ะเริ่มก่อนเนี่ยต้องลงมือทำแต่การลงมือทำของคนที่มันศูนย์เลยหรือว่าตอนเนี้ย ติดลบติดลบก็คือมีหนี้อยู่นะคะมีหนี้สินอยู่เออจะทำยังไงจะเอาตังค์ที่ไหนไป ลงทุนกันล่ะทีนี้เงินเดือนแทบจะเดือนชนเดือนแล้วจะลงทุนได้ยังไงมันจะเก็บส่วนไหนไปลงทุน การเรียนที่ว่าเหนื่อยเนี่ยนะคะ คุณลองมาทำงานก่อน <laughs> ใครนะคะที่น้องๆคนไหนที่บอกเออเหนื่อยกับการเรียนในตอนนี้เนาะมันต้องแข่งขันมันเป็นยุค AI มันเป็นยุคที่แบบว่าเออเรียนออนไลน์กันเนาะแบบยุคสมัยใหม่ก็เปลี่ยนไป ให้มาทำงานก่อน คือในตอนนี้การทำงานก็คือแข่งขันมีการแข่งขันสูงมากๆเนาะแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีที่มันก้าวกระโดดและไปไวมากๆก็ต้องมีการเรียนรู้กันเยอะมากพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเปิดใจเปิดสมองให้โล่งนะจ๊ะโอเคเรามาถึง ถึงไหนแล้วนะเรียนจบแล้วนะคะได้มีการมีงานทำแล้วเนี่ยเงินเดือนของเราที่ออกมานั้นนะคะก็จะถูกจ่ายไปก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าหอพักค่าที่อยู่อาศัยหากคุณไม่ได้อยู่บ้านที่ต่างจังหวัดบางคนบอกว่าเอ้ยอยู่บ้านต่างจังหวัดนะกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดก็จะไม่ได้ใช้อะไรเปล่าค่ะ no no เพราะว่า อยู่ในตัวอำเภอแบบอยู่ไม่ได้อยู่ในตัวอำเภออยู่นอกตัวอำเภอเข้าไปอีกแล้วฉันเป็นคน บ้านแม่ตาในอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ก็คือกว่าจะออกมาจาก บ้านแม่ตาในมาแจ้ห่มก็คือใช้เวลา1ชั่วโมงถ้าสมัยก่อนก็คือขึ้นรถสีฟ้าเนาะเอออ้วกแตกอะ แล้วก็1ชั่วโมงครึ่งมารอคิวแล้วก็มี กว่าจะเข้ามาที่ในเมืองอีกก็โอ้โห 2-3 ชั่วโมงอะกว่าจะได้มานะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันอ่ะโอเคเข้าเรื่องค่ะทีเนี้ยพอมาพูดถึงว่า เมื่อไหร่อะเราจะเป็นได้อย่างไลฟ์โค้ชที่เขาพูดสักที